สวัสดีครับ วันนี้เจมส์กิกกี้ จะเข้าไปจัดการลากลอกเลียนแบบเรานะครับ วิธีจัดการไม่ยาก ครั้งที่แล้วผมก็ใช้มา ถอดอาวุธทุกอย่างของเราออกก่อนครับ แล้วก็ไปลุยกันมาเลย มา เจ้าอยู่ไหน อืม แย่ก็กินอ้วง อ่า แย่งกันหน่อย แล้วเราก็จะรับ มาแล้วเสร็จกูแล้วที่ จงว่า ดูว่าเป็นไง กดผิดกดผิด ยังเอาละทีนี้ มา จาก ได้ซ้อมดาบเร็วสักหน่อย กินได้ไม่เป็นไร อืมหลบได้ หลบได้ หลบได้โหฝีมือ สุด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  ระยะประชิดเลือดออก เป็นไง เจ้าถึงขีดที่เลือดเจ้าจะออกแล้ว เยี่ยอ่ะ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  ข้าวสุกย่างลูก
แค่เขา
อืม
ก็คือ
ก็จบกันไปนะครับคลิปสู้กับร่างตัวเอง ต้อง เล่นแบบนี้ถ้างั้นอาวุธมันแรงเหมือนเราครับมันก็ปี้เรา